สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนกับพาเพื่อนไปเที่ยววัดหลวงของพิษณุโลกปอนลืมชื่อเดี๋ยวปอนจะมาบอกชื่อใหม่เนาะ <laughs> คนเยอะมากขอบอกคนเป็นแสนเป็นล้านจ้าฝนกำลังตกอีกนะ มากับสายฝน ที่ร่มรื่นนะจ๊ะ ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปเนาะถอดได้จ้ะ ถอดค่ะถอด อืม ค่ะ นี่เข้ามาด้านในโอ้สวยมาก สวยมากๆขอบอกคนเป็นล้าน ล้านนอนหนูห้าล้านตัว <laughs> โอ้ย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  คนเป็นล้านนอนหนูห้าล้านตัวเนาะ
ขอประชาสัมพันธ์จากพระวิหารหลวงพ่อ พระพุทธชินราชนะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่ทำกุญแจรถหล่นหายนะครับ ขอให้ท่านกลับไปติดต่อรับคืนได้ที่ป้อมตำรวจของตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าห้องน้ำด้านทิศใต้นะครับ นักท่องเที่ยวท่านใดที่ ทำกุญแจรถหล่นหายนะครับขอนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณ หน้าห้องน้ำด้านทิศใต้นะครับ
เดินไปไหว้พระด้านในกันเนาะ อ๋อก็จะโผล่ด้านใน ด้านในขององค์พระ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับก็มีประมาณแค่นี้เนาะ นอกนั้นก็เดินรอบๆรอบๆด้านนอกนะครับ ขอจบแค่นี้ก่อน